สวัสดีครับทุกๆคนสำหรับในคลิปนี้นะครับเบียร์จะมาอธิบายวิธีการที่เราจะฟื้นฟูต้นทุเรียนที่โทรมจัดนะครับก็คือทั้งเป็นรากเน่าโคนเน่ามีอาการของโรคเชื้อรามีใบน้อยมีก้านธูป ซึ่งจะมีขั้นตอนต่างๆดังต่อไปนี้นะครับ ข้อแรกเลยนะครับที่เบียร์จะแนะนำก็คือคุณต้องหยุดทุกอย่างที่ใช้อยู่นะตอนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยเป็นยาหรือจะเป็นฮอร์โมนต่างๆที่ใช้อยู่ ถ้าให้ลองสังเกตดูนะครับคุณอาจจะเคยใช้ของพวกนี้มานานแล้วแต่ว่าต้นเนี่ยก็จะเป็นอยู่แค่ทรงๆกับทรุดๆก็คือไม่หายขาดนะครับเพราะฉะนั้นยาเหล่านี้เนี่ยบางทีเนี่ยมันทำให้ต้นอ่อนแอลงด้วยความที่มันเป็นเคมีนะครับเราโดนเคมีเยอะๆเนี่ยต้นมันก็รับไม่ไหว มันกลับมาป่วยซ้ำได้อีกดังนั้นเนี่ยจะให้หยุดไปเลยเพื่อที่จะหันมาใช้วิธีการฟื้นฟูทางชีวภาพแบบเต็มที่แทน แล้วจะได้พบกับความอัศจรรย์ใจครับเพราะว่า หลายๆส่วนเนี่ยทำเคมีไม่หายแต่พอเปลี่ยนหยุดแล้วมาใช้ชีวภาพในการฟื้นฟูเนี่ยมันดีขึ้นดีขึ้นดีวันดีคืนเลยแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับ แต่ทั้งนี้เบียร์ต้องบอกด้วยนะครับว่าไอ้ต้นที่มันไม่หายเนี่ยมันก็มีก็คือต้นที่มันโทรมมากๆมันฟื้นไม่ไหวแล้วมันอยู่ในจุดที่ใกล้จะตายแล้วอันเนี้ยเราก็ฟื้นไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอยากจะให้มันฟื้นนะครับตอนที่มันยังมีเวลาอยู่เนี่ยก็ควรที่จะรีบทำให้มันฟื้นได้นะครับอย่าปล่อยเวลาทิ้งไปจนมันถึงจุดที่มันคืนกลับมาไม่ได้แล้ว ข้อที่2นะครับ เราจะเริ่มให้มีเฮสูตร1สูตรหลักนะครับแล้วก็มีเฮสูตร2ตัวป้องกันโรคเชื้อรา ซึ่งจะให้วิธีการฉีดปกติด้วยแล้วก็ให้แบบการราดโคนด้วยนะครับ การฉีดแบบปกติเนี่ยก็ผสมมีเฮสูตร1และสูตร2นะครับผสมพร้อมกัน อัตราส่วนก็จะเป็นอย่างละ1ซีซีต่อน้ำ1ลิตรสมมุติถ้าเป็นถัง200ลิตรนะครับเราก็ผสมสูตรละ200ซีซี เสร็จแล้วก็ไปฉีดใบฉีดลำต้นฉีดลงดินรอบโคนใต้ทรงพุ่มนะครับ 10-15 วันเนี่ยฉีดทีนึงเดือนหนึ่งก็ฉีดประมาณ 2-3 ครั้งนะครับ ก่อนฉีดเนี่ยให้รดน้ำก่อนหรือถ้าฝนตกดินเปียกแล้วก็ฉีดได้เลยนะครับ อย่างที่2ที่จะให้ทำก็คือการราดโคนเพื่อฟื้นฟูระบบรากกลับมานะครับต้นเนี่ยถ้าเกิดว่ารากแข็งแรงดี ต้นก็จะแข็งแรงตามไปด้วย ดังนั้นเนี่ยการฟื้นฟูรากเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆนะครับ วิธีการก็คือให้ใช้มีเฮสูตร1และสูตร2เหมือนกันนะครับ แต่ว่าผสมในอัตราส่วนที่เข้มข้นขึ้นก็คือในน้ำ10ลิตรนะครับผสมสูตร1 50 ซีซีผสมสูตร2 50 ซีซีนะครับแล้วก็เอาไปราดโคนต้นต่อ1ต้น ทุกๆ 7 วัน เราจะราดโคนแบบนี้ไปจนกระทั่งต้นแตกยอดแตกใบนะครับ แล้วก็เราได้ใบ 1 ชุด ชุดแรกเนี่ยกลายเป็นใบแก่ปุ๊บ ก็ไม่ต้องราดโคนนะครับ สำหรับวิธีการราดโคนจะขึ้นอยู่กับขนาดต้นนะครับ ถ้าเป็นต้นทุเรียนต้นเล็ก ใช้แค่ 10 ซีซี กับน้ำ 3 ลิตรเท่านั้นครับ ถ้าเป็นต้นขนาดกลางสูงประมาณ 3 เมตรขึ้นไปถึง 5 เมตรนะครับ เราก็ใช้ 30 ซีซี ต่อน้ำ 7 ลิตรนะครับ ถ้าเป็นต้นใหญ่ก็ตามที่บอกเมื่อกี้นี้เลย ทีนี้ถ้าเกิดว่าต้นทุเรียนของคุณในสวนนะครับ มีต้นที่มันมีแผลอยู่ มีน้ำซึมออกมา เป็นรากเน่าโคนเน่า หรือมีแผลที่เกิดจากราสีชมพู ซึ่งเราจำเป็นจะต้องรักษาด้วยเนี่ย ให้ใช้วิธีการทาที่แผลโดยตรง โดยใช้มีเฮสูตร 2 ตัวป้องกันโรคเชื้อรา ไม่ต้องผสมน้ำเลยนะครับ เราเอาตัวมีเฮเนี่ยไปทาที่แผลได้เลย แค่ทาครั้งแรกเนี่ย แผลก็จะเริ่มแห้งลงครับ ไม่นานแผลเนี่ยก็จะหายไป ข้อต่อมานะครับ ให้ไว้หญ้าให้รกกว่าปกติ คำว่ารกกว่าปกตินี่คือ สามารถที่จะปล่อยให้มันไว้ได้สูงขนาดที่ว่าท่วมสปริงเกอร์นะครับ ก็คือท่วมแล้วค่อยตัด ใช้วิธีตัดหญ้าเท่านั้นไม่ฆ่าหญ้า ที่ต้องให้ไว้หญ้าให้รกกว่าปกติเนี่ย เพื่อให้หญ้าช่วยกินสารเคมีปุ๋ยเก่าที่ตกค้างอยู่ในดินนะครับ ให้มันดูดซับไป แล้วก็เป็นการสร้างระบบนิเวศใหม่ให้เกิดขึ้น เพื่อให้มีสัตว์หน้าดินเนี่ยเข้ามาเริ่มอยู่อาศัยในแปลงของเรา เมื่อไหร่ก็ตามที่มีสัตว์หน้าดินนะครับ มันก็จะลดการเกิดเชื้อราลงไปได้อีก ซึ่งจะเห็นว่ามันมีแต่ประโยชน์ทั้งนั้นเลย ดังนั้นนะครับ ให้ไว้หญ้าคลุมดินให้หนากว่าปกตินะครับ และเมื่อต้นเริ่มมีการแตกแขนงแตกยอดขึ้นมาเนี่ย เราไม่ตัดแต่งออกเลยนะครับ ใน 1 ปีเนี่ย หลังจากที่เราเริ่มทำการฟื้นฟู มันมีการแตกยอดแตกแขนงใหม่ออกมา ปกติเนี่ย ชาวสวนมักจะตัดแขนงออกใช่ไหมครับ เพื่อให้มันเป็นทรงที่ดี แต่ว่าในช่วงของการฟื้นฟูต้นเนี่ย เราต้องการใบจำนวนมากเพื่อมาช่วยกันสังเคราะห์แสงแล้วก็สร้างอาหาร เนื่องจากต้นเนี่ยมีใบน้อย บางต้นมีก้านธูปอยู่ เพราะฉะนั้นให้ไว้ให้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะแตกแขนงแตกยอดตรงไหนใบจะมีมากมีน้อยแค่ไหนก็คือปล่อยไว้อย่างนั้นเลย ให้ใบเติบโตขึ้นมา แล้วก็ให้มีใบเนี่ยมาสังเคราะห์แสงเพื่อที่จะช่วยสร้างอาหารกลับมาฟื้นฟูต้นนะครับ ซึ่งจะมีระยะเวลาที่เราทำแบบนี้เนี่ยประมาณ 1 ปี พอต้นเริ่มมีใบหนาขึ้น มีปริมาณใบที่มากขึ้น คราวนี้เราค่อยมาตัดแต่งต้นเพื่อให้เหมือนตามปกตินะครับ ส่วนยอดที่เป็นก้านธูปนะครับ ถ้าไม่แตกยอดแตกใบเลยเนี่ย บางทียอดอาจจะตายไปแล้ว ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเห็นว่ามันไม่แตกจริงๆ ก็ต้องตัดออกนะครับผมโดยการหั่นออกไปได้เลย เพื่อเปิดโอกาสให้มีการแตกยอดแตกใบใหม่ๆขึ้นมาแทน แล้วเราค่อยเลี้ยงยอดใหม่เนี่ยให้เป็นต้นใหม่อีกทีหนึ่งครับ สำหรับการฟื้นฟูสภาพต้นโทรมนะครับ ต้นที่โทรมจัดต้นที่เป็นรากเน่าโคนเน่า ฟื้นฟูด้วยเคมีไม่ไหวแล้ว ไม่ได้แล้วจะตายแล้วเนี่ย จะใช้เวลาประมาณนะครับ 2 ปี สำหรับปีแรกเนี่ยต้นจะฟื้นฟูมาได้ประมาณ 50% และในปีที่2เนี่ยก็จะครบ 100% เลย แต่ว่าในระยะที่เราทำการฟื้นฟูเนี่ย ถ้าเกิดว่าปีแรกนะครับ ต้นดูสมบูรณ์ขึ้นมาก ดูแล้วเหมือนจะไม่เป็นโรคแล้ว หรือว่าดูแลหายปกติแล้วเนี่ย เราสามารถที่จะไว้ผลได้นะครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณมีต้นทุเรียนนะครับ ที่มันโทรมมันป่วยหนักแล้ว และรักษาด้วยเคมีไม่หายนะครับ ลองหยุดเคมีแล้วมาใช้วิธีการทางชีวภาพ ใช้น้ำหมักของมีเฮในการฟื้นฟูดู จะช่วยคุณได้มากครับ อย่างน้อยเนี่ยถ้าเราไม่เสียต้นทุเรียนไปเนี่ย เราก็ไม่ต้องไปปลูกซ่อมใหม่ ซึ่งการปลูกซ่อมมันกินระยะเวลากว่าจะโตขึ้นมาเนี่ยใช้เวลาตั้ง 5 ปีนะครับ แต่ถ้าเกิดเราสามารถที่จะฟื้นฟูต้นโทรมให้กลับมา ให้ผลผลิตได้เนี่ยมันกินเวลาแค่ปี 2 ปีเท่านั้นเอง สำหรับคนที่ต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับมีเฮนะครับ สามารถทักมาคุยตามช่องทางต่างๆที่ขึ้นบนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ